ยินดีต้อนรับน้องกระรอกตัวใหม่นะคะ ตัวนี้น่าจะใหม่นะคะ เพราะว่านางยังไม่รู้เลยว่าไปกินตรงไหนนะคะ พอเห็นเพื่อนๆเขาก็เลยมาตามนะคะ อาจจะงงๆว่า เอ๊ะ เขาไปเอาถั่วมาจากตรงไหน ก็คือมาครั้งแรกไม่รู้จักบ้านจุ๋มนะคะ ก็เลยแบบงงว่าเห็นพี่ๆเขามากินมาเอาถั่ว แต่ไม่รู้ว่าถั่วมันอยู่ที่ไหนนะคะ
อ้าวลงมาไม่เป็นขึ้นไปนู่นเลยทีเนี้ย
นู่นนางขึ้นไปหลังคาบ้านเลยค่ะ ปกติมันต้องอยู่ข้างล่าง มันไม่ได้อยู่ข้างบนเนี่ยตัวนี้นำมานะคะก็คือเขาดูตัวนี้แหละค่ะ
อีกตัวหนึ่งมันขึ้นไปข้างบนนะคะ คือเขาลงมาไม่เป็นเห็นไหมน่ะ
เห็นไหมคะ กระโดดลงไปแล้ว
เขาไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
เพราะว่าเห็นแล้วว่ามันอยู่ข้างล่างนะไม่ได้อยู่ข้างบน
ตัวนี้มาได้กินแล้วเนี่ย แต่อีกตัวหนึ่งยังไม่รู้เลยว่ามันลงตรงไหน อ้าวดูชะโงชะเงดูเพื่อน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่าข้างบนนะคะ เขางงนะคะว่า เอ๊ะมันลงมากินตรงไหน น่าจะเป็นตัวใหม่อ่ะเอาลงมาละ ลงมาละ งงงค่ะ อ้าว ลง งง กล้ากล้ากลัวกลัว เอ๊ะ จะลงไม่ลง เอ๊ะ จะลงไม่ลง โอ้ ตรงไหนว่า ตัวนี้มาสองรอบแล้วค่ะเนี่ย อันเหรอ ลูกใคร ส่วนตัวนี้ยังงงอยู่เลยค่ะ เอ๊ะ ลงตรงไหน ลงตรงไหนผมดูนะ ดูนะ ดูความพยายามของเขา ดู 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 อันนี้คือน่าจะมาครั้งแรกนะคะ ยังงงอยู่ เดี๋ยวชินนะคะ ไปละ รีบกินรีบไป เอา <laughs>